นั่งดูรถไฟนี่แหละ นาน นานๆได้ประกัน จอดไว้จ้า พี่สมใจบอกนานๆได้ประกัน จอดไว้จ้า ขอบคุณครับทุกคน พามาดูรถไฟสายสีชมพู เขาเปิดใช้งานได้แล้วใครอยากมานั่งก็มานั่งได้นะครับ แต่จงยังไม่เคยนั่งเลย ขอรอบสอง ทำเหมือนเดิมใช่ไหมพี่ไอซ์ บอกให้หน่อยจ้าอ๋อคุยกันเลยครับ คุยกันเลยครับทุกคน15 นาทีผ่านไปละ พาชมรอบๆ จอดไว้จนลงเด้อจ้าขอบคุณมากครับคุณครูมุด เตรียมกลับบ้านครับผมเดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับคุณครูมุด ขอบคุณ6 ล้านดวงใจ6 ล้านเลิฟครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ไม่กล้าโชว์หน้า เดินทางปลอดภัยจ้าน้องต่ายบอก17 นาทีผ่านไป รอเวลา เลิกงานไปด้วยรอเวลาเลิกงาน มาชมรอบๆ บรรยากาศครับบรรยากาศยามเย็นยามเย็น ขอบคุณ6 ล้านดวงใจ6 ล้านเลยกันทุกคน พาชมรอบๆพาชมรอบๆ พาชมรอบๆครับทุกคน ทำไฮไลท์แป๊บ ไฮไลท์ไฮไลท์